สวัสดีครับผมบุญมีบุญไพโรจน์นะครับผมเคยอยู่ที่ประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรนะครับ ผมอ่านพูดภาษาเขมรได้นะครับผมเคยเป็นครูสอนอยู่ที่กัมพูชานะครับสอนภาษาไทย วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าเวลาเราเรียกคนกัมพูชา หรือว่าเรียกคนเขมรมีค่าเท่ากันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเรียกคนเขมรแล้วเขาจะโกรธไม่ใช่นะครับเขาภูมิใจด้วยซ้ำที่ว่าเขาเกิดมาเป็นลูกเขมรนะครับ ก็คือเราจะเรียกเขาว่าคนกัมพูชาหรือว่าคนเขมรมีค่าเท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าไม่สุภาพนะครับ ช่วงท้ายวิดีโอผมจะพูดเป็นภาษาเขมรนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายให้คนเขมรพูดว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไรนะครับ ขยมเมียน โมติเนียเพียบ ดอยบานกาดเจียโกนขแม ขยมเมียน โมตนเพียบ ดอยบานกาดเจียโกนขแมขยม เมียนโมตนเพียบดอยบานกาดเจียโกนขแม ขยมแปลว่าผมหรือฉัน เมียนมี โมทนาเพียบแปลว่าโมทนาภาพก็คือ ภูมิใจแล้วก็ชื่นชมยินดี ภูมิใจดอยแปลว่าโดย บานแปลว่าได้กาดแปลว่าเกิด เจียแปลว่าเป็นโกนแปลว่าลูกขแมแปลว่าเขมร ขยมเมียนโมทนาเพียบดอยบานกาดเจียโกนขแม ผมหรือฉันมีโมทนาภาพหรือว่าชื่นชมยินดีภูมิใจ โดยได้เกิดเป็นลูกเขมร ខ្ញុំមានមោទនភាពដោយបានកើតជាជាតិខ្មែរខ្ញុំមានមោទនភាពដោយបានកើតជាជាតិខ្មែរខ្ញុំមានមោទនភាពដោយបានកើតជាជាតិខ្មែរผมหรือฉันมีโมทนภาพหรือว่า ชื่นชมยินดี โดยได้เกิดเป็นชาติเขมร ต่อไปผมจะพูดภาษาเขมรนะครับเพื่อให้คน เขมรเข้าใจว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไรนะครับ ជំរាបសួរបាទខ្ញុំមិនមានខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើជាគ្រូបង្រៀនភាសាថៃនៅឯទីក្រុងភ្នំពេញកម្ពុជាយើងថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំអ្នកថៃមកស្ដាប់រឿងថាខ្ញុំនិយាយរឿងថាបើថៃនោះនឹងហៅខ្មែរថាคนเขมร មនុស្សខ្មែរ คนกัมพูชา មនុស្សកម្ពុជា មានន័យเสมอគ្នាគឺវាមិនមែនប្រហើឬវាមិនសមរម្យអ្វីទេ អ្នកខ្មែរ ត្រេកអរផងថាអ្នកខ្មែរនោះកើតមកជាជាតិខ្មែរឬកូនខ្មែរនោះណាខ្ញុំនិយាយព្រោះថាឲ្យអ្នកខ្មែរយល់ថាខ្ញុំនិយាយពីរឿងអ្វីគឺខ្ញុំនិយាយថាអ្នកថៃនោះបើយើងនឹងអ្នកថៃនឹងហៅកូនខ្មែរថាមនុស្សខ្មែរคนเขมรមនុស្សកម្ពុជាคนกัมพูชาអ្នកអ្នកខ្លះគេគេយល់ថាមិនសមរម្យវាមិនសមរម្យយ៉ាងណាទេព្រោះថាវាវាស្មើគ្នាគឺអ្នកខ្មែរយើងនោះមានមោទនភាពត្រេកអរក្នុងចិត្តផងថាខ្លួនឯងកើតមកជាកូនខ្មែរនេះហើយគឺរឿងដែលខ្ញុំនិយាយព្រោះថាអ្នកថៃខ្លះគេថាកុំទៅហៅគេថាคนเขมรកុំទៅហៅគេថាคนគូនឹងហៅថាคนកម្ពុជាគេថាអញ្ចឹងខ្ញុំប្រាប់ថាហៅថាคนเขมรឬคนកម្ពុជាវាស្មើគ្នាគឺអ្នកខ្មែរយើងនោះត្រេកអរក្នុងចិត្តផងថាខ្លួនឯងកើតមកជាជាតិខ្មែរអញ្ចឹងណាគឺវាមិនមែនថាមិនសមរម្យអ្វីទេគឺវាស្មើគ្នាខ្ញុំសូមចប់ឲ្យមានសំណាងល្អជម្រាបលា ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ។